เลยทีเดียวเชียวนะ
สวัสดีครับผมแมนครับภู ชาแนลนะฮะตอนนี้กำลังจะเริ่มนะครับเปิดพิธีแล้วฮะเนาะพี่พอลลี่ก็เอาอุปกรณ์ออกมาแล้วนะฮะเนาะ
แตง
นะครับ
มะเขือยาว
นี่นะครับต่อนะฮะเนาะ
นะคะ เชิญทานน้ำได้เลยนะคะอันนี้
นะฮะ
มาเอามาอีก20 บาท
อ่า
ขวดละ20ไอ้ยขวดละ10 บาท2 ขวด
อุปกรณ์มีอะไรเนี่ย
โดนใจแมงทับพลู
ครับผมแล้วก็มีฉีดยางสายยางนะฮะ
มะเขือเทศพริกสามารถเอาสดที่สุก
มีฟางนะครับผมแล้วก็มีอุปกรณ์ฉีดนะฮะเนาะอันนี้ตะข่ายนะฮะ
แล้ว เอา
FC แล้วก็มีตะข่ายกันหมานะก็มีจอมเสียบ
ปลูกนะ ปลูกขึ้นมาอยู่นะคะ
จอบเสียมนะฮะเนาะคาดนะฮะเนาะ
โอ้ถุงนึงก็ 200 กว่าบาทได้ไม่ได้ถูกได้
ของเก็บกินได้
ไม่
เนี่ย
เนาะของเก็บกินได้เราก็
ได้ถูกเด้อพันผักนะ
200 กว่าบาทเด้
นะฮะ
250
เออ
ครับพันผักเราจะซื้อมาแบบว่าถุงใหญ่นะคะถุงใหญ่
น้ำก็มีนะฮะน้ำก็มีไม่เกี่ยวนะฮะนะ
คือว่าไม่ได้ให้ใช้ทีเดียวนะ คือว่า
มีมีดนะครับผม
ปลูก เป็น
ปลูกแล้วก็
นะฮะ
แปลงแล้วก็มัดไว้เนาะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าเราเก็บกิน
ปลูกอีก มาปลูกอีก
เก็บเกี่ยว
แล้วก็
อันนี้มีคานตะวัน
เรียบร้อย
ปลูกใหม่
ด้วยนะ ฮะ
ไม่ได้มาตะวันมันก็ให้เก็บ
อันนี้เม็ดทานตะวันนี้จะมา
มีด้วยเหรอ
แต่งสวน
โรย
อ๋อแต่งสวนนะฮะ
แต่ไม่รู้จะปลูกยังไง ไม่รู้ปลูกยังไงนะคะ ก็
นะฮะ
อันนี้ก็คะน้า
หมูกรอบ
นี่แพงหน่อย 280
นี่นะฮะ
คะน้าหมูกรอบ
ผักก็อันนี้ของพี่เจนนะฮะเนี่ย
แต่ผักบุ้งนี่
อะไรอ่ะ
ผักกวางตุ้งนะฮะเนี่ยของพี่เจนนะฮะเนี่ย
ถูกนะ นะคะ
นี่ผักนะเมล็ดพันธุ์นะ
มีแมงลักนะคะ แล้วก็จะมีอีกถุงหนึ่ง อันนี้ผักชี
อันนี้ผักชีนะ
ทีนี่เขาขายโลละตั้ง300จ้ะนะ
อันนี้ขึ้นช่าย
ไม่แมงลักนะ FC ครบ
นะคะจะมี อันนี้ส่วนตัวนี้จะเป็น ไม้ถาไม้ที่มันเป็นเครือเป็นเถาเป็นอะไรนะ
อ๋อ
จะมีฟักมีน้ำเต้า
ก็ปลูกไปตามนั้นแหละมีรั้วนะเนาะมันพวกนี้มันปลูก
อันนี้เราต้องทำ
อันนี้แตงกวา
ง่ายเนาะ เออมันไปตามรั้วแล้วก็ก่อแล้วก็ไปทำรั้ว
แตงกวา
แตงล้าน
ให้มันอ่ะเห็นไหมอย่างน้ำเต้าป้านั่น
แตงร้าน
ถั่วฝักยาว
น่ะแป๊บเดียวปลงปะเลงไปหมดแล้วน่ะ
ใช่เก็บกินได้ตลอดปี
แล้วก็มี ฟักทองบวบเหลี่ยม
ฟักทอง
พวกนี้เราทำเสริมได้
แล้วก็มีบวบงู
เออมันทำเสริมได้เออ
นะคะก็
เราทำเสริมได้
ส่วนที่มันเป็นซองนี้มันไม่รู้ว่ามันจะมีกี่เม็ดเนาะไม่รู้ว่าปลูกเยอะแค่ไหนนะ ก็ซื้อมา
ก็หยอดหลุมละ3 อันน่ะ
เหรอ
ก็พอ ขาดเม็ดข้าวโพด
เดี๋ยวอันดับแรกเราก็
มันยาวนานเกินข้าวโพดใช้เวลานาน
ต้องทำรั้วก่อนเนาะ
นะฮะทำรั้วก่อนนะ FC
ทานน้ำได้นะคะ
ทานน้ำได้นะจ๊ะ
น้ำ
น้ำเย็นน้ำร้อนเอ้ยหนูนาไปไหนอ่ะ
น้ำเย็นน้ำ หน้าไปสกล
เขาไปซื้ออะไร
เดี๋ยวค่ะน้องข้าวสวย
นี่นะฮะ FC
ดีค่ะ
ก็เป็นอุปกรณ์ต่างๆนะฮะพืชพันธุ์เมล็ดพันธุ์ผักนะฮะเนาะ
ปุ๋ยคอกแล้วก็มีนะถ้าสมมติว่าใครจะใช้น้ำหมักจุลินทรีย์อะไร
มีหลายชนิดนะ
อย่างอื่นก็แล้วแต่
ครับผม
แต่ละท่านนะคะ
ปุ๋ยคอกนี่ผมจะปุ๋ยทำหมัก ปุ๋ยไข่เน่านะฮะ
ไข่เน่า
ใช่ผมทำมาแล้วนะฮะ
จุลินทรีย์ไข่เน่า
เออ
ไข่เน่านะคะ
จุลินทรีย์ไข่เน่าเหรอ
ใช่
ทำมาจากอะไร
ทำมาจากไข่เน่าน่ะ ไข่เน่าแล้วมันไข่มันเสีย
เจ้าจากไหนละไข่นะมันแพงนะ
เหรอ
ไข่เป็ดหนึ่งฟองผงชูรส4ช้อน
โน่น
กะปิ2ช้อน
มันเพราะว่ามันจะเร่งให้แบบโตเร็วอ่ะ
ค่ะแล้วผักก็จะงาม
เนี่ยเดี๋ยวเรามีน้ำหมักชีวภาพ
เรามีน้ำหมักชีวภาพหลายแกลลอนนะคะ
แบ่งให้ผมด้วยนะฮะแบ่งให้ผมด้วยนะ
แต่ของเนี่ย กำลังทำคลิปอยู่
มาเลย
นะฮะ ก็เป็นอุปกรณ์นะฮะสำหรับ ทำ ปลูกผักนะ FC นะฮะไม่ว่าจะตอนนี้กำลังจะทำรั้วนะ FC เพื่อกันสุนัขเข้าไปในภายในแปลงผักนะฮะ FC นะฮะเนาะจะมีมีดพร้าจอบเสียมนะฮะแล้วก็ผักอุปกรณ์ต่างๆนะฮะให้ครบเสร็จทำหมดทุกอย่างฮะ
มีจอบมีเสียมมีคาด
นะครับ
ครัวนะคะมันจะต้อง
ถ้าใครไม่ว่างรดน้ำผักก็รับจ้างผมได้นะฮะเช้าเย็นเช้าเย็น
ได้รับจ้าง
อย่างนี้เราไม่เหรอหมุนหมุนแล้วไม่เหรอ
นะฮะ
อ๋อมีสปริงเกอร์ให้นะคะ
นี่นะฮะนะ
มันน่ามี ไม่รู้นะคะ
แต่ว่า ตุ๊กแกเนี่ยพี่ซีทีคงจะจับไม่ได้ใช่ไหมพี่ต่อ
มุดเข้าไปนู้นโอ้ยังข้องใจตุ๊กแกอีก
เออมันตัวใหญ่นะพ่อทอ
คลิปนั้นปังไหม
ก็ได้1,000 กว่าอยู่
โอ้เห็นไหมปังเลย
ตุ๊กแก
อย่างนี้ต้องอย่างนี้ต้องเลี้ยงกัน
แดงติดเหลืองอ่ะ
ผมไม่ติดนะผมอ่ะ
ของผมไม่ติดครับ
แล้วของอันนี้ได้กี่
ของผมก็ปัง100 กว่า
ตุ๊กแกเนี่ยนะ ยาย เมื่อคืนเนี่ย
ป้าซออย่างนี้ถ้าอยากให้ปังอ่ะป้าซอก็จับมาลูบหัวมันเลยป้าซอ
ยังวิ่งเรื่อยๆอยู่นะ
โอ้ยมันเมื่อคืนนี่มันยังร้องอยู่เลยอ่ะ
เนี่ย
ใจขาดตายก่อนพอดี
เดี๋ยวให้พี่ต่อนะจับมาให้ป้าซอแล้วจับ ลูบหัวมันนะ
ไม่เอาไม่เอากลัว อะไรแต่พอลูบได้ไม่เอาเลยค่ะเป็นนมเปรี้ยวไอ้เป๋ไอ้เป๋นะพอลูบมันได้ งับ
ป้าซอตายก่อน ให้ลูกหัวป้าซอใจขาดตาย
นะฮะเนาะก็เป็นประมาณนี้ FC นะฮะวันนี้นะครับเนาะก็ต่อด้วยตอนที่แล้วนะฮะตอนเดิมนะฮะเนาะ
มันทำไม่ได้นะแต่ละแปลง
ตอนนี้เราก็รอนะให้รถไถไถเสร็จทั้ง16แปลงก่อนนะฮะ FC เพื่อที่จะมาตั้งรั้วแล้วก็ต่างๆกันสุนัขกันอะไรเข้าได้นะฮะเนาะ ทุกคนพร้อมแล้วนะ FC นะฮะเนาะ นะครับ รออยู่นะฮะ FC รออยู่นะฮะเนาะ พี่แดงเนี่ยนั่งคิดว่า เออ จะทำยังไงดีเนาะ <laughs> นะ เราก็ดูรถไถนะฮะเนาะ ช่วงต่อเมื่อกี้นะฮะเนาะ เพิ่มอีกห้าแปลงนะฮะ หลังจากได้ 10 แปลงนะฮะเนาะ เพราะว่าดินก็แข็งนิดนึงนะฮะเนาะ
ขั้นแรกต้องทำรั้วก่อน กำลังทำเป็นคู มีทั้งจอบรากมีครบ
นะฮะ แล้วก็ดูรถไถไปเรื่อยๆ นะ FC นะฮะ ฆ่าเวลานะฮะเนาะ นะฮะเนาะ ก็อะไรนะ พี่ๆ ยูทูบเบอร์ก็มาคอยดูนะฮะเนาะ กันนะครับ เปรี้ยวนะ ดำนะฮะเนาะ นี่นะครับผมเนาะ มาดูกันอีกนะฮะเนาะ ดูกันต่อเลยนะฮะ FC
ดูบรรยากาศ
นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะ ขอบคุณมากๆ ครับ